โอเคนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับมิสเตอร์ดนบุรินกันอีกแล้วนะครับผมกับคำถามนะครับผมอันนี้มีน้องคนหนึ่งนะครับผมถามมานะครับผมว่า อาสอนทำข้อความตอบกลับอัตโนมัตินะครับผมใน ไลน์ แอดให้หน่อยนะครับผมอันนี้ผมก็สัญญากับน้องเขาไว้นะผมว่าเดี๋ยวจะทำเป็นวิดีโอใน YouTube ให้นะผมอันนี้ก็ จะมาอัดให้แล้วนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยง่ายมากเลยนะผมเกี่ยวกับเขาเรียกว่าข้อความตอบกลับใช่ไหมครับผมตอบความตอบกลับตรงนี้นะผมเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะผมอันนี้ผมขายสบู่นะผมขายสบู่แต่ว่าตอนนี้ก็ซาซาไปละก็ไม่เป็นไรเนาะก็ใช้ตัวนี้นะผมเป็นตัวอย่างก็แล้วกันเนาะในการที่จะ แบ่งปันนะผมเกี่ยวกับเรื่องของ การตอบคำถามให้กับน้องคนนี้เนาะ โอเคนะผมก่อนอื่นเนี่ยน้องต้องมีบัญชีของ ไลน์ แอดก่อนนะแล้วก็ล็อกอินเข้ามานะผมล็อกอินเข้ามาแล้วก็คราวนี้ น้องก็เลือกเข้ามาตรงที่ บัญชีที่น้องใช้นะครับอันนี้พี่ใช้ตัวนี้นะผมเดี๋ยวพี่จะใช้ตัวนี้นะผม เป็นตัวอย่างให้กับน้องๆอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับน้องๆต้องตั้งค่าอะไรให้เรียบร้อยในแอปก่อนนะครับถึงจะมาจัดการตรงนี้ได้นะผม อ่ะเรามาดูเลยนะผมไม่รอช้านะผมในส่วนของข้อความตอบกลับอัตโนมัตินะผมมันจะอยู่ตรงนี้นะผมด้านข้างตรงนี้เห็นไหมทางด้านซ้ายมือนะครับผมอันนี้พี่ก็นะผมพี่ก็ ทำไว้หนึ่งอันนะครับหนูจะเปิดให้ดูก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะสร้างให้ดูใหม่ด้วยนะครับผมอ่ะกดเข้าไปดูนะครับผมปกติเนี่ยเวลา เวลาน้องเวลาน้อง อ่า เข้ามาใช้ไลน์ครั้งแรกเนี่ยมันจะเป็นคำว่า ไอ้พวกแบบยินดีต้อนรับขอบคุณอะไรพวกนี้นะผมอันนี้คือตัวอย่างนะผมอ่ะอันนี้ เวลาเราใส่นะผมเวลาเราใส่อ่ะมาทำพร้อมกันเลยเนาะเวลาเราใส่ตรงนี้นะผมให้ตั้งชื่อก่อนอ่ะเดี๋ยวพี่จะปิดตัวอย่างไปก่อนตั้งชื่อนะผมอันนี้ผมจะตอบกลับตอนที่ผมไม่อยู่นะผมตอบกลับอัตโนมัติตอนที่ผมไม่อยู่นะครับผมอ่ะมันไม่ได้นะผมก็ ตอบกลับอัตโนมัติก็แล้วกันนะผมประมาณนี้ อ่ะโอเคตั้งชื่อให้มันสื่อเฉยแล้วเสร็จปุ๊บนะครับผมสถานะตรงนี้นะผมให้กดเปิด คือข้อความตอบกลับอัตโนมัติเนี่ยมันจะทำด้วยกันนะครับผมสอง สองแบบนะผมสองแบบคือหนึ่งแบบแรกเนี่ยน้องอาจจะตั้งเวลาไว้ก็ได้นะผมให้มันตอบกลับตอน ตอนไหนตอนที่เรานอนนะผมเรานอนเมื่อไหร่นอนสี่ทุ่มห้าทุ่มใช่ไหมแล้วก็ตั้งนะผมตั้งเวลา ตรงนี้นะผมตั้งเวลาเสร็จปุ๊บนะผมแล้วก็ ทีนี้เดี๋ยวพี่จะตั้งให้มันแบบประมาณว่าตอบกลับอ่ะพี่นอนสี่ทุ่มใช่ไหมพี่ก็ตั้งไปเลยนะผมตั้งไปเลยเป็นยี่สิบสองนาฬิกาใช่ไหม เดี๋ยวกันนะครับผมเนี่ยเลือกตรงนี้ก็ได้ เลื่อนนะผมอันนี้มันไม่ให้พี่ใส่ ยี่สิบสองนาฬิกา อ่ะจนถึงเช้าเลยนะผมแปด ประมาณเจ็ดโมงเช้าแปดโมงเช้าอ่ะแปดโมงเช้าเดี๋ยวพี่มาตอบนะผมแล้วก็ใส่เข้าไปแปดโมงจริงๆพิมพ์ได้นะผม แปดโมงเช้าอ่ะค่อยมาเปิดใหม่นะผมก็ทุกวันเลยนะครับแล้วก็ตั้งค่า time zone นะผมให้เป็นบวก ศูนย์เจ็ดนะครับก็คือ กรุงเทพนะผมประเทศไทยนะผมอันนี้คือแบบแรกเนาะเวลาเรา หลับกลางค่ำกลางคืนอะไรประมาณนี้แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือกำหนด keyword นะผมกำหนด keyword ตรงนี้ น้องๆหรือเพื่อนๆเนี่ยจะเห็นตรงอ่าเดี๋ยวพี่ติ๊กให้ดูนะครับตรงนี้นะผมน้องๆจะเห็นตรงที่เป็น ไลน์ แอดของบริษัทดังๆอ่ะที่น้องกดติดตามผมไม่ว่าจะเป็นแบบ พวกเซ็นทรัลพวกอะไรที่มันแบบใหญ่ๆอ่ะผมเขาจะตั้ง keyword ไว้เวลาเขาไม่อยู่ใช่ไหมแบบว่าบางทีเขาอาจจะแบบว่าตั้งไว้ว่าอ่ะให้สมัครให้กดอะไรดีกดศูนย์สอง อ่ะแล้วเราก็เพิ่มไปนะครับก็คือพอลูกค้ากดศูนย์สองเสร็จปุ๊บมันก็จะเด้งข้อความอัตโนมัติให้กับเรานะครับอาจจะเป็นการสมัครวิธีการสมัครอะไรก็ว่าไปแล้วแต่แล้วแต่ความต้องการของเรานะผมว่าเราจะสื่อให้เขาทำอะไรอ่าอันนี้พี่ก็ แล้วเราก็พิมพ์ข้อความเข้าไปอันนี้พี่ก็พิมพ์ข้อความเข้าไปนะผมอันนี้ บี บี back นะผมก็ อันเนี้ย ขายก็ประมาณนี้นะผมแล้วก็ ใส่แคปชั่นอะไรเข้าไปนะเสร็จแล้วเราก็กดบันทึกการแก้ไขนะผมกดบันทึก ปึ๊บอ่ะเมื่อกี้สร้างให้ดูแล้วเนาะนะผมไม่สร้างใหม่แล้วนะ เออนะผมก็ประมาณนี้ข้อความมันก็จะบอกว่า มันจะส่งข้อความตอบกลับเนี่ยมันจะใช้นะผมมันจะใช้ต่อเมื่อเวลาสองทุ่มถึงแปดโมงนะผมมันจะใช้ข้อความตอบกลับตรงนี้นะผมเราไม่ต้องมาตอบแต่ว่าเราก็ ขายสินค้าไปในตัวนะผมว่าเอ้ยราคา สบู่ก้อนเท่านี้นะผมเท่าไหร่ราคาประหยัดอะไรก็ว่าไปนะผมก็ประมาณนี้ ถ้า นิดนึงนะผมถ้าตรงนี้ ถ้าน้องๆเนี่ยอยากให้เขารู้ว่าเอ้ยกดศูนย์สองเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมาเนี่ยน้องๆก็ต้องบอกพิมพ์รายละเอียดเขาด้วยนะผมว่า กดสมมุติเนาะ กด ศูนย์สอง กดศูนย์สองเพื่อดู โปรโมชั่นอ่ะสมมติว่าอันนี้เป็นโปรโมชั่นเนาะโปรโมชั่น เนี่ย เขาจะได้รู้ไงว่า key ที่เราใช้เนี่ยก็คือศูนย์สองแล้วกดบันทึก เนี่ยครับกดบันทึกปึ๊บอ่าเนี่ยก็จะได้ประมาณนี้อันนี้คือข้อความตอบกลับอัตโนมัตินะครับผมถ้าเวลาเราไม่อยู่อะไรพวกนี้เราสามารถใช้ได้ นะครับ โอเคไหม ถ้ามีคำถามนะครับผมถ้ามีคำถามเนี่ย คอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้กับพี่ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ